เนี่ยนั่น
กลัวหน่อยไหม
ผมมีหักแนวนั่ง
มาอีกแล้วกระปอมนี่
มื้อนี้ได้ลูกมือเนาะบ่าวด้วงเรามาใส่กับ
โอ้ยบ่ดวงนะลูกมืออะไรนี่
ใส่กะปอมช่วย
บ่าวซีพรเป็นคนจับกล้องนะพี่น้อง
บอกไว้
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้อง เขาก็มาแต่ล่าอีกแล้ว
ตะวันบาท
ออกจะดีได้ใส่มันนะบ่าวลูกมือ ไปกับทีมงานเหมือนเหมือนเดิม มันคือตัวใหญ่มันจะออกยากอยู่ เมื่อนี้บ่ดวงก็ไปน้ำได้อไผว่าบ่ดวงบ่หากิน เราหากินเป็นได้ ถ้าเรามัน เที่ยวไปหาเสาแซงดูหน่อยเสาแซงสั่งให้ไป ยิ่งกระป๋อมก็ไปเดี๋ยว
หึ
เดี๋ยวมัน
เบิดแล้ว
เบิดเลยเบิดเลย ไม่กินกระป๋อมอยู่วะ
ใช้บกกินกระป๋อม
ไม่แข็ง
โอ้ยเบาคือเขาบ่มีปาก <laughs> ถามมาเสาแซงเรากินกระป๋อมบ่ว่าซั่นเขาก็บ่ฮู้ตัวนี้
เข้มหาเครื่องจะเซงหมดสิ
ไล่ไปแล้วเป็ดนะ พิมพ์ไปทั้งผู้นั้นไป
มันบอกว่ามันอะไร
อ้าวหาเรื่องแล้ว เอาแล้ว
มันจะออกกล้องนำบ่จัก
ถ่ายมันก็
พักด้วย
กูอาย
ไพ่ยิงได้หลายกว่าหมู่
บ่อ้วน
บ่อ้วนบ่
บ่ <laughs> บ่อ้วนยิงได้หลายกว่าหมู่
<laughs> บ่จุก็เดี๋ยววะ
อืม
บ่จุก็บอกว่า
เป็นตัวนี้หน่อยตัวซะโบโบปาก
มันบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ก็หักแต่ว่าบ่ได้เอาดอกคันแม่นว่าเอา เอาคู่โตนี่ห้วย
ใส่ตัวใหญ่ก็มีอยู่ จับขึ้นเบิ่งมันตัวใหญ่
ยันอันอายุเนาะ ยันดับอยู่คันเฮาเอาคู่โต แถวเฮาน่ะมันยังหากินได้อยู่พี่น้อง
โอ้
แถวอื่นน่ะบ่ค่อยอยากมีแล้ว
ตัวมันใหญ่นะ
ซัมแลนด์ ห้องก็ไป ห้องออกเงินไปจักโมง สิบโมงบ่
เออสิบโมง
พากันไปสิบโมง ตอนนี้กลับมาบ่ายโมงแล้ว
ลองมอง
สองโมงแล้วบ่
ใบสอง
บ่ายสองแล้วปาโถใช้เวลาหาอยู่ สามสี่ชั่วโมงหมดละ สามชั่วโมงหมดละสี่ชั่วโมง
แม่นสิบ เอ็ดสองสามสี่
เอาปิ้งถ่าเด้ ตัวใดไอ้ใช้แล้วก็
ใจเย็นเดี๋ยวล้างก่อนเลย บ่ต้องล้างหรอกเนาะมันอันนั้น ท่านไปล้างนะมันอัน
แบบว่า
หยัง
มันบ่แซ่บใดกระป๋อม ถ้าเอาขี้มันออกแล้วคือปิ้ง
ไป บ่ว่า
มันบ่แห้ง
เอาไปเอา
เดี๋ยวพาเดี๋ยวเอาไปน้ำลัง เดี๋ยวสิอันเฮ็ดรวดเดียวเลยนะ ไปสิก้อยให้บ่ด้วงบ่
มันสิเหลือมันสิเหลือหีบนะ
ให้บ่ด้วงบ่ก้อย
อืมบ่ บ่อ้วนก็ได้
บ่ได้สิเฮ็ดให้กินดอก
บ่แป๊บบ่เฮ็ด
โอ้ย นี่แหละพี่น้องเวลาว่างๆอยู่กับหัวกับสวนแต่ละมื้อกับมันก็เบื่อเด้ ต้องไปแบบกับหมู่นำแบบโดนๆไปเทื่อหนึ่งจังซี้หาของป่า แนวมักพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮาบ่ได้ซื้อดอกส่ำหนึ่งตกมามันก็ไปตามยามตามฤดูเด้อิหยังพอหาได้ก็หา คือนั่นนี่แหละอยากนกอยากหนูก็ชวนทีมงานไปก็พอได้กินอยู่โอ้ลูกทีมเฮานี่หลายขนาดอยู่ทางหลัง
เต่ามีจักอัน
เอาไปปิ้งเลยนะ
เข้ามาบ่ได้เอ็น
ติดไว้สองอันโลดเจ้าน่ะว่า ติดไว้สองอันเนาะ
ก็สิไปมื้อนี้นะพี่น้องบ่แม่นหยังดอก
ติดไว้สองอันได้บ่
มันลมบ่แห้งแหละอีกอย่างมันแดดมันร้อนแล้วเริ่มอากาศเริ่มร้อนแล้วก็เลยพากันไป
ปิ้งสองสองอันเนาะ
เร็วๆเร็วๆแมงวันมาเลย
เฮ็ดได้ไวเฮ็ดได้ไว
โอเคหิวข้าวบ่
อืม
ใช่น้ำแบบแบบนี่นะ
เดี๋ยวว่านะบ่าวดวง
ห่วย
ขอสิป้าเจ้าเฮ็ดผู้เดียวอยู่
ปลาเลยนะนะ
ถ้าเกือบนอกใจซะแซงเลยได้ค่ะ
เอาแล้ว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 โอเคโอเคนี่พี่น้องหลังจากที่เฮาพากันใส่ขี้มันออกแล้วเฮาก็มาย่างจังซี่เลยให้มันแหมแล้วก็ไปพัก มุนๆแล้วเฮาก็ก้อยบาดนี้พี่น้องเมนูก้อยกะปอมบ้านเฮาหากินยากเด้ผู้ใดที่บ่ไปก็หาก็บ่ได้กินส่วนหลายผู้เฒ่าพี่น้องเขาเจ้ามักบ่ว่าแต่ผู้เฒ่าและวัยรุ่นก็มักคือกันมันเป็นอาหารตามฤดูกาลแต่ว่าแถวปากซองนี่ซ้ำสองโตสามโตนี่นะเขาเจ้าขายสิบพันพู้นเด้เป็นเงินบาทก็ซาวบาทละมีแต่แถวเขตเฮาหาเองได้พี่น้องมือย่างของเฮาก็คือบ่าวด้วงสุดหล่อใช้เวลาไปโดนเติบพี่น้องกว่ามันสิแหมย่างก็ต้องใช้เวลาเด้แล้วจึงค่อยเอ่อไปก้อยเดี๋ยวบ่าวแป๊บสิเป็นคนเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้สิบ่ใส่ส้มอ่าบักนาวสิใส่ส้มใบขี้ม่อนเอาฝั่งไทยเขาเจ้าเอิ้นใบหยังวะใบม่อนบ่คือคือเอิ้นเดียวกันกับเฮานี่บ่จักแต่ว่าตอนนี้ต้องรอให้อ่ากะปอมสุกก่อนพี่น้องกะปอมหรือว่ากิ้งก่าเมนูอาหารบ้านๆเมนูอาหารตามฤดูกาลตกไปยามอันช่วงช่วงลงนานี่สิบ่ค่อยเห็นมันสิลงไข่กะปอมนี่มันสิแซ่บแต่ช่วงอ่าช่วงเฮาเกี่ยวข้าวแล้วนี่ประมาณเดือนหนึ่งเดือนสอง มันก็เริ่มมันแล้วพี่น้อง เห็นบ่เฮาใส่ขี้ออกน้ำมันมันหลายเด้ และพอมันสิไปอ่าช่วงมันลงไข่อีกเทื่อหนึ่งก็พู้นแหละ เดือนสี่แล้วก็เดือนห้าเดือนหก ช่วงนั้นมันสิโตใหญ่มันสิแก่โตเด้ ช่วงนี้มันยัง น้อยอยู่มันก็บ่ทันไข่แต่ว่ากระป๋อมมันหักเริ่มมันแล้ว การที่เราไปยิงเราก็ต้องแบบว่า
มักนม
ไปช่วงระยะเวลาแปดโมงช่วงแดดแห้งๆตอนเช้ามันสิลงมาหากินก่อน แล้วพอตอนเที่ยงหาตอนแลงมันสิกลับขึ้นบัดนี้พี่น้อง แต่ว่าคันเราไปตอนเช้าประมาณแปดเก้าโมงถึงสิบโมงนี่สิเห็นกระป๋อมมันลงมาอยู่เหงาไม้ แต่ว่าช่วงเที่ยงนี่คือไปแบบช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายสองไปนี่มันจะขึ้นอยู่สูง เราจะบ่เห็นแล้วก็เห็นยากพร้อมอีก มันสิลงมาเป็นช่วงพี่น้องกินแล้วมันก็คือขึ้น มันอยู่กกใดมันก็อยู่กกนั้น เป้งเป้งบ่ด้วง แล้วอยากได้สาวแสง มื้อนี้บ่ได้ไปหาสาวแสงได้มื้อนี้
กินข้าวแล้วกัน
ได้กินข้าวแล้วบ่โอ้ <laughs> กินข้าวแล้วสิไปหาสาวแสงว่าซั่น หยังเข้าใจน้ำเขาอยู่บ่นี่นะ เข้าใจน้ำเขาอยู่บ่ โอ้ย
แล้วมันให้มันดมเลย
อิหยังอยู่ในถังนี่อิหยัง อิหยังอยู่ในถังฮะ อิหยังอยู่ในถังนี่เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งนำแน่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ปลาคอใหญ่อ้าวกระป๋อมมาแต่ไสมาอยู่ในถังนี่สุกแล้วพี่น้องในเวลาพัก
มานั่งเลย
แต่ว่าเฮาสิบ่ได้ใส่หัวมันเลยมันยันมันอันนั้น เขาจะว่ามันเป็นหยังวะ
มันฮัด
มันหัก มันหักคือมันกุย
ฮัดฮัดแห้ง
มันแหย่เนาะ แล้วเขาเจ้าสิบ่ใส่หัวมันเนาะบ่ใส่หัว ถึงสิโตใหญ่ส่ำใดหัวใหญ่ส่ำใดก็บ่ได้ใส่พี่น้อง เฮาเอาแต่โตมันเลย แต่ว่าตัวใหญ่มันเนื้อหลายเด้
นอน นั่นแหละจังเจ็บแล้วมาขึ้นเลือดตายออก
เป็นเซฟอีกแล้วพี่น้องมัน
พ่อได้ไหมก็ผมมากินข้าวเหรอเหรอ ตอนนั่งไงยัง แล้วกินข้าวแล้วสาว
ไป เอิ้นนั่นนี่อ้วน เอิ้นนั่นนี่
มาแม่แค่นั้น
เฮ็ด
ไป
แม่นั่นมาแม่
กับข้าวอยู่ว่าเฮือนบ่อ้วนพี่น้อง
ไปไหม ไป
ทำ ข้าวเข่าอีกแค่ขนาดนั้นยันเขาเอง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองโมงแล้ว
ทำบ้าน
ทำไหม
ทำไปตีอ้วนเด้อ ไปตีอ้วน
บ่ดวงยังปิ้งอยู่
สามโมงเหรอ
ฮะ
สามโมงเหรอ
โอ้สามโมง คือว่าแล้วเราไปออกไปเฮือนไปก็สิบโมงพี่น้องเลย คันไปแต่เช้าหลายกระป๋อมมันก็บ่ออกเลย
ไงนะว่ามาเขาเพื่อไม่มาเลย
เราต้องไปสวยๆเอา ไปที่ละขั้นตอนพี่น้อง ต้องซับซับก็บ่ต้องซับละเอียดคักเลย ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อพี่น้อง นี่ ซับเป็นตอนจังซี่เลยพี่น้อง ซับให้มันละเอียด เพราะว่าซุปตัวใหญ่มันซีนหลาย ก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยพี่น้อง
โลดมานะโลดสองมาซื้อมานะ
แต่ว่าผู้นั่งท่ากินก็ท่าอยู่เขาเจ้าหิวข้าวแล้ว ต้องเร่งมือเลย เนื้อทั้งหางมันนี่หลาย ตัวหนึ่งก็ได้บักหลายแล้ว เนี่ยเอาปิ้งมันกรอบมันแห้งพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ลอกหนังเลยนะ มีแต่ว่าเอาเกล็ดมันออกซื่อๆ คันลอกหนังมันสิเหลืองคัก นี่พี่น้องหลังจากที่เรา พักแล้วโอ้ยมันบ่ได้น้อยๆเลย มันได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็จะใส่ส้ม อันนี้เป็นส้มขี้หม้อนพี่น้อง ส้มแบบโบราณนะเขาเจ้าพาใส่ มันสิอันนะ มันสิส้มต่างกันกับส้มมะนาวเด้มันสิเป็นแบบส้มพอดีนะ
แต่แบบสมพอดีสมกระเจี๊ยบมาแล้วข้าวต้มใส่ถุงใส่น้ำแซ่บมันนัวไปหมักกระเจี๊ยบกับสมพอดี
แม่น แล้วเราก็ใส่นี่ลงไปเลย คนเลก่อนพี่น้องแต่ว่ามันทันได้ปรุงรสนะ
อย่างลูก
เดี๋ยวปรุงรสน้ำหลัง ต้องขอรสให้มันเข้ากันก่อน เป็นไงเป็นตากินบ่
ทางมาเพิ่นสิให้ทมไปจักอันนั้นจักเม็ดอะไรเนี่ยแม่เพิ่นบอกว่าบอกเพิ่นว่า
โอ้สุดยอด เดี๋ยวสิปรุงบัดพี่น้อง
ฮะ หมอพร
วิธีปรุงพี่น้อง เดี๋ยวถาเบิ่งว่าเราใส่หยังจักบวงจักบวง อันนี้ไปเฮ็ด เป็นสูตรเฮ็ดกินได้พี่น้อง
บุญมันบ่ขาด
เราจะใส่ปลาแดกปรุงนะทุกคน หนึ่ง สอง เราจะใส่จักสาม ใส่สี่หรือเป็นน้ำมันลายอยู่
มันอิ่ม
นี่สี่ แล้วเราก็จะตามด้วยผงนัว
น้องบ่พลาด
อาอิโนโมโตะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เรียกว่าบุญไทย ใช่ตัวมันเป็นจะตามมัน
แล้วก็เราจะตามด้วย
สี่สิบสี่สิบห้า
ขาดบ่ได้นี่พี่น้องคือข้าวคั่ว
สิบสี่สิบห้า อืม
ข้าวคั่วจะใส่เยอะๆ
งงยังก็
มันสิได้หอมพี่น้อง
เกิดคำใช้
แบบมันหอมกรุบเลยอะ
เป็นเจ้ามา
ลูกหนูหรือยังไม่ได้ถิ่มลงมาลูกไก่
หอมกรุบเข้ากันเลยพี่น้อง
เหล่า
หืม
ก็คือ
ใครก็
แล้วก็ตามด้วยพริกผง แต่ว่าบ่แป๊บซอยพริกล้อใส่น้ำแล้วพริกผงเราจะใส่บ่หลาย
นะพี่น้องนะ ใส่วะ ก็ติดตามรอเกิดความไฟของติดตาม
บ่หลายได้สองบ่วง
เฮ้ยบ่ได้ถึงขนาดนั้น อืม ว้าวบ้านเฮาสิบ่เคยเฮ็ดกิน คือโตได้กินซื้อมือเฮาน่ะสุดยอดแล้ว นี่ แล้วก็คนเลให้เข้ากันนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิบ่เผ็ดแฮงดอกสิธรรมดาอยู่ แต่ว่า ปลาแดกปรุงนี่มันสิบ่เค็มเด้พี่น้องบ่คือปลาแดกนะฮะ
ใส่หลายก็เค็ม
แต่เราต้องใส่เผื่อไว้ธรรมดา เค็มหลายก็ล้างน้ำกินนะ <laughs>
ซิมเบิ่ง
เดี๋ยวก่อนนะพี่น้อง ต้องคนให้มันละเอียดเลย อืม ตอนมันเข้าเนื้อเข้าหนัง พอดี เกือบเต็มหม้อพี่น้องเอ้ยเพื่อผักแล้วนะ หลายแฮงกระป๋อมจะพอสี่สิบผมจังเนาะ
สิบสี่
เกือบเต็มเลยใช่ ทั่วก้นหม้อซื่อ
โอ้น้อยบ่นี่นะบ่กล้าเองเลย
หลาย
เดี๋ยวเราสิซิมก่อน พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง เป็นไงพอดีอยู่ครับให้ซิม
พอดีพอดี
แซ่บบ่ซั่น
แซ่บ
พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง แนวกินกับก็สิเป็นพวกอ่า ใบกระโดน เขาเอิ้นว่าผักกระโดนผักตามธรรมชาติผักบ้านเฮาพี่น้อง เราบอกส่งไปให้เรา
อืม
ธรรมชาติ เขา
โอเคพี่น้องพร้อมเสิร์ฟไปกินข้าว